ล่าสุดอนุมัติเยียวยาสูงสุด 10,000 บาท เงินสดเข้าบัญชีกดใช้ได้เลย กลุ่มไหนมีสิทธิ์ได้บ้าง โอนเงินวันไหนเช็คด่วนที่นี่ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ก็ไม่พลาดการบอกเล่าข่าวสารนะคะ เงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนกันในช่วงนี้นะคะนำข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนสำหรับเงินเยียวยานะคะ ที่จะเริ่มโอนในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ สูงสุดนะคะ 10,000 บาทมีใครได้บ้างนะคะ เราอยู่กลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนไปฟังนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆกันแบบฟรีๆในทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ เกดก็ได้อ่านนะคะ แล้วก็นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับ ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาสูงสุดถึง 10,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะ ซึ่งมาตราที่จะได้รับเงินเยียวยาสูงถึง 10,000 บาทนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะคะ ที่ ถูกเลิกจ้างนะคะ จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไปนะคะ โดยเงินที่เยียวยาผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะคะ จะแบ่งรูปแบบการเยียวยาเป็น 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ 1 เงินเยียวยาที่มาจากรัฐบาลนะคะ ผู้ประกันตนที่อยู่ในมาตรา 33 หากว่าเข้าเกณฑ์นะคะ อยู่ในเงื่อนไข ซึ่งก็คือ 13 พื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็ 9 ประเภทกิจการเนี่ย จะได้รับเงินส่วนนี้ไปเลยนะคะ 2,500 บาทนะคะ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเงินชดเชยรายได้ 50% ที่ได้จากประกันสังคมนะคะ รวมสูงสุดเนี่ยก็จะ สูงถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะในส่วนของเงินชดเชยรายได้เนี่ยสูงสุด 7,500 บาทนะคะ ใครที่อยากรู้นะคะว่าเรามีสิทธิ์หรือเปล่านะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้แล้วนะคะ ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม สามารถกดเข้าไปนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ เกดแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็เข้าไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้ว อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดแล้วจะได้ทุกคนนะคะ บางคนไม่ได้นะคะ เพราะว่ากิจการหรืองานบริษัทที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ใน 9 ประเภทกิจการนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เกดได้บอกไปแล้วนะคะสำหรับกิจการไหนบ้างที่เข้าข่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 9 หมวดประเภทกิจการนะคะ ได้แก่ 1 นะคะ ก่อ 2 ที่พักแรมและบริการด้านอาหารนะคะ
สร้าง
3 ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ 4 กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ 5 ขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์ 6 ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า 7 กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจการวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ 8 กิจกรรมทางวิชาการและ 9 นะคะ ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ได้สิทธิ์นะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ใน 9 ประเภทกิจการนี้นะคะ เกดก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็นำข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ ฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ